หนึ่งเนี่ยได้คะแนนอยู่อันดับต้นๆอันดับ4อันดับ5ของสจทั้ง36คนนะฮะนี่คือกำลังใจนะฮะ ของน้องหนึ่งเอาเสียงดังๆตะโกนเรียกน้องหนึ่งใช่ไหมฮะผู้สื่อข่าวนะพี่น้องนะผู้สื่อข่าวพี่น้องมวลชนนะเห็นแล้วฮะ นะพี่น้องประชาชนคนนครรังสิตต้องการให้น้องหนึ่งลงสส ที่นครรังสิตนะครับเพื่อเป็นตัวแทนให้กับคนรังสิตเพื่อพัฒนานะครับ ให้พี่น้องชาวนครรังสิตและเขตใกล้เคียงนะอย่างไร้รอยต่อนะครับแล้ววันนี้ครับนะพ่อของน้องหนึ่งครับเฮียเองก็มาด้วยปรบมือให้เฮียเองด้วยครับนะ ผมให้ด้วยครับนะเฮียเองมีแต่ให้ครับนี่ครับนะให้กำลังใจเลยครับนะเดี๋ยวจะพูดนะน้องหนึ่งก็จะ พูดกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะตอนนี้รับดอกไม้ก่อนฮะเห็นป่ะฮะนี่คือกำลังใจที่ไว้ที่นครรังสิตที่ตำบลประชาธิปัตย์แต่จะผลักดันเข้าไปลงที่อื่นนะไม่ได้รับความยุติธรรมวันนี้พี่น้องประชาชนจึงออกมาเรียกร้องนะครับให้สจ.หนึ่งสู้นะ พี่น้องดังๆสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้ นี่ครับนี่ครับคือพลังของพี่น้อง ชาวนครรังสิตนะครับ ที่รักน้องหนึ่งณัฐธิดาเกียรติพัฒนาชัยหรือว่าท่านสจ.หนึ่ง ดังๆครับดังๆครับดังๆครับ นี่ฮะบรรยากาศนะ นี่คือบรรยากาศนะครับที่พี่น้อง ดังๆดังๆดังๆ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับ นะครับผู้จัดตัวผู้สมัครสส ไม่ยอมให้น้องหนึ่งลงนครรังสิต มันเป็นไปไม่ได้เลยคนทำพื้นที่ มาตั้งและความอยู่ดีมีสุขและความสะดวกของพี่น้องประชาชนคนนครรังสิต เป็นเช่นนี้ไม่เป็นไร เมื่อประธานภาค ประธานเขตพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งต่อคนนครรังสิต ฉะนั้นวันนี้ เราต้องการให้น้องหนึ่ง เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือว่าสส ใช่เปล่าครับพี่น้องครับ แต่พอเมื่อน้องหนึ่งไปสมัคร เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยไม่เป็นไร เมื่อประธานภาค ประธานเขตพรรคเพื่อไทยไม่เอาไม่ให้น้องหนึ่งลงนครรังสิต แต่ประชาชนขอสนับสนุนน้องหนึ่งลงนครรังสิตจะลงพรรคไหนไม่สนใจขอให้น้องหนึ่งลงนครรังสิตใช่หรือเปล่าครับ ดังดัง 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 ได้ยินแล้วนะครับนะได้
สวัสดีนะคะหนึ่งนะคะสจ.หนึ่งนะคะ นางสาวณัฐธิดาเกียรติพัฒนาชัยนะคะ วันนี้หนึ่งก็รู้สึกดีใจอย่างมากนะคะ ที่ได้รับกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากคำว่าขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ถ้าหนึ่งมีโอกาสหนึ่งก็จะทำหน้าที่ของหนึ่งให้ดีที่สุดนะคะ หนึ่งก็ยังยึดมั่นที่จะลงในพื้นที่นี้แล้วก็ อยากจะเข้ามาพัฒนาในพื้นที่นครรังสิตนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เพราะประธานภาคกับประธานเขตเขาไม่เอาลูกผมเขาจะให้ลูกผมไปลงเขตอื่นแต่ลูกผมเนี่ย เขามาหาเขาเป็นสจอยู่ที่ นครรังสิตเขาเดินทำพื้นที่มา 4-5 ปีแล้วอยู่ๆเนี่ยเขา จะเอาอดีตสส กี่สมัยไม่รู้มาแทนลูกผมแล้วเอาลูกผมไปลงเขตอื่น แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่ยอมอ่ะ แล้วยายผมทำยังไง แม้แต่ไอ้สสหลายสมัยใครก็ไม่รู้สส หลายสมัยเนี่ยเป็นคนจัดเจ้ากี้เจ้าการนัก อยู่ๆก็มาเปลี่ยนตัวลูกผมไปลงเขตอื่นแต่ไอ้คนที่ยามาลงเนี่ยไม่เคยนั่นเลยแล้วชาวบ้านเขาไม่ยอมย้ายผมทำยังไง แบบเนี้ยมันดูถูกชาวบ้านหรือเปล่าครับชาวบ้านก็บอกนั่นก็เอาลูกสาวมาลงนี่ผมก็บอกแล้วแต่ชาวบ้านแล้วกันครับ
3 2ครับ
ลูกสาว มันก็อยู่ที่ชาวบ้านครับถ้าชาวบ้านเขา สนับสนุนลูกสาวผมผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ชาวบ้านก็บอกต้องลงอย่าไปย้ายเขตครับ
เขาจะย้ายให้ไปลงเขตไหนครับ
เขาบางผมก็ไม่รู้ว่าจะลงเขตไหนเขาจะให้ไปลงหนองเสือผมจะไปแล้วผมจะไปทำไมผมก็ไม่รู้จักใครหรือเขต
แล้วบ้านอยู่ที่นั่นเหรอให้ไปลงหนองเสือ
บ้านผมอยู่รังสิตตั้งแต่เกิดครับแล้วลูกสาวผมก็คนเกิดนครรังสิต แต่เขาเอาลูกสาวผมอย่างเนี้ย ไอ้ประธานภาคประธานเขตอะไรน่ะมีความยุติธรรมหรือเปล่าถ้าเขาแน่จริงนะ ให้ประธานภาคประธานเขตมาลงเขตรังสิตครับ แล้วเดี๋ยวต้องได้เจอกันว่าไปดูถูกชาวบ้านนักหนาเนี่ยว่าเอ้ย คุณเลือกคนนู้นคนนี้มาลงคุณถือว่าคุณอยู่พรรคเพื่อไทยหรือไงจะเอาใครมาลงก็ต้องได้ ถ้าคุณคิดอย่างเนี้ยคุณมาลงเองในเขตรังสิตเนี่ยแล้วเดี๋ยวชาวบ้านจะสั่งสอนคุณ กล้าหรือเปล่าครับไอ้คนที่จัดเนี่ย